สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้มาพูดถึงเรื่องของกล่อง Vanguard Task Force นะครับ ว่าเรื่องของความคุ้มค่าด้านราคา กับการใช้งาน unit เนี่ยมีอะไรน่าใช้งานบ้าง อันดับแรกครับ ผมรู้สึกเลยว่าไอ้กล่องนี้เนี่ย มันเป็นกล่อง นี่ครับผม Combat Patrol ที่เอารถถังออกนี่ว่ะถูกป่ะ เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลย ทุก unit เหมือนกันหมด Infiltrator 10 ตัว กัปตัน Infobot 1 ตัว Eliminator 3 ตัว Suppressor 3 ตัว มันคือกล่อง ไอเนี่ย เอารถถังออก ซึ่งราคาครับ จากหน้าเว็บเนี่ย มันอยู่ที่ 280 ดอลลาร์ Combat Patrol อยู่ที่ 296 แปลว่าต่างกัน 16 ดอลลาร์ 16 ดอลลาร์เนี่ย ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณกลมๆก็ 500-600 ถ้าไอ้กล่องนี้เปิดให้ pre-order เนี่ย ผมมองว่าราคาน่าอยู่ที่ประมาณ 4,600 โดยประมาณนะ อาจจะเป็น 4,500 4,700 อะไรเงี้ยแถวๆเนี้ยครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณซื้อไอ้นี่ทันเนี่ย อันนี้คุ้มกว่าเยอะเลยนะ ได้รถถังแถมมาคันหนึ่งด้วย แต่ถ้าซื้อไม่ทัน อันนี้น่าซื้อไหมอ่ะ เรื่องราคาก่อน ตัวกล่องนี้ครับ มันจะมีตัวของ Infiltrator เนี่ย 10 ตัว ราคาอยู่ที่ 2,100 Eliminator 3 ตัว ราคาประมาณ 1,900 ผมจำไม่ผิดนะ 2 อย่างนี้ 4,000 แล้ว แล้วก็มีไอ้เจ้ากัปตัน Infobot พันกว่าตีว่า 1,200 อ่ะ เป็นเศษ3อย่างใน 5,200 ถ้าคุณซื้อในราคากล่องนี้ไม่เกิน 4,000 ไม่เกิน 4,600 4,700 เนี่ยแถวๆเนี้ย ผมว่าคุ้มด้านราคา แล้วคุณได้นี่ด้วย Suppressor ครับ 3 ตัว ซึ่ง Suppressor เนี่ย ไอตัวถือปืนบินได้เนี่ย เป็น unit ที่หาที่ไหนไม่ได้นะครับ นอกจากกล่อง Vanguard Task Force Combat Patrol กล่องนี้ แล้วก็ Vanguard Task Force เก่า มีแค่นี้เอง ถ้าอยากจะเก็บไอ้นี่นะ ถ้าด้านความคุ้มค่าครับต่ำกว่า 5,000 ก็ซื้อได้ แต่การใช้งานล่ะ มาดูกันครับ ในกล่องนี้เนี่ย ตัวที่ใช้งานได้จริงๆ จะมีอยู่ เอาแบบแข่งจริงจังนะ จะมี Infiltrator เนี่ย 10 ตัวที่ได้ใช้งานจริง Eliminator ไม่ค่อยเห็นครับผม Suppressor นี่หายไปเลย แล้วก็ตัวกัปตัน Infobot เนี่ยไม่ใช่ ตัว Lieutenant จ่า Infobot เนี่ย เป็นตัวที่ไม่ค่อยเห็นใครใช้เลย คือไอ้พวกนี้มันเอาไว้รอบเลนส์น่ะ เอาไว้สกรีนเกมฝ่ายตรงข้ามไม่ให้เข้ามา พวก Infiltrator เนี่ย เขาไม่ยิงกองละ10 เขายิงกองละ5 2กองนะฮะดังนั้นเนี่ย การใช้งานจริงๆกล่องนี้ครับ ถ้าแบบผมอยากได้ตัวไปใช้งานจริงครับ เอาอะไรดีครับ ก็ อาจจะข้ามกล่องนี้ไป ไปซื้อกล่องของ Infiltrator 10 ตัวดีกว่า 2,100 ประหยัดกว่านะ อันอื่นไม่ค่อยได้ใช้ แต่ถ้าชอบเก็บสะสมโมเดล ก็ใช้ได้ครับผม ซื้อไปเถอะ ได้ไอ้นี่ด้วย ผมก็ต้องชอบนะ ใครมีซื้อกล่องนี้อยากปล่อยกล่องนี้บอกผมได้ เดี๋ยวคุยกัน อ่ะ ความคุ้มค่าจบแล้วมาดูการใช้งานกันบ้างดีกว่า ตัวแรกเลยครับ Infiltrator Squad ตัวนี้คือ meta ใช้กันเยอะ เพราะอะไร มันบอกว่านี่ครับ Omni Scrambler ครับผม unit ของศัตรู จะ Reinforcement ได้ ก็ต่อเมื่อห่างจากไอตัวเนี้ย 12 นิ้วเท่านั้น ปกติ คุณ deep strike ใส่ศัตรูที่ 9 นิ้วถูกป่ะ แล้วคุณต้องคอยชาร์จที่ 9 นิ้ว เพื่อ engagement เป็น 1 นิ้วไง คุณห่างจากเขา 9.001 พอคุณทอยชาร์จที่ 9 ปุ๊บ คุณจะหาศัตรูต่ำกว่า 1 นิ้ว คุณก็จะ engagement พอดี เพราะงั้นปกติเราคือ deep 9 ถึง deep strike 9 ชาร์จ 9 นิ้วถึง ทอย 9 ออกถึง แต่ถ้าเกิดไอเนี่ยยืนอยู่ เช่นเอา 5 ตัวนี้ครับ ผมยืนข้างรถถังเลยปกป้องรถถังครับผม รถถังผมยาวประมาณ 2 นิ้ว ตัวนี้ 2 นิ้วนะครับ ผมวัดเลยอะ คุณจะ deep ใส่รถถังเขาอะ ฝ่ายตรงข้ามจะ deep ใส่รถถังที่เราปกป้องไว้เนี่ย จากเดิมที่ต้องทอย 9 บวก 9 ขึ้นไป deep 9 ต้องบวกไปอีกประมาณ 2-3 นิ้ว เพราะว่ามันอิงจากไอตัวนี้ ถ้าเกิดไปยืนข้างตัวอะไรเนี่ย เช่นยืนข้างพวกแม่ทัพ ยืนข้างรถถังเนี่ยระยะมันจะมีระยะถังไอ้นั้นบวกเข้าไปด้วย ซึ่งมันทำให้การชาร์จเนี่ยไกลขึ้น จากเดิมชาร์จที่ 9 อาจต้องชาร์จที่ 10 หรือถ้าเกิดปกป้องตัวเล็กเนี่ย อาจจะชาร์จที่ 11 แบบเอาไปยืนล้อมเงี้ย ไกลขึ้นอีก นั่นคือสิ่งที่น่ากลัวของ Infiltrator นะ มันทำให้การชาร์จยากขึ้น แปลว่าคุณสามารถปกป้อง unit ที่ บอบบางหรือตัว key ตัว main คุณเนี่ยได้ง่ายขึ้น ด้วยความที่เป็นความสามารถของ Infiltrator ครับ มันจึงเป็นการ ปฏิเสธอะไม่ให้เขา deep ได้ใกล้กว่านี้ ก็เลย save ชีวิตได้ดีฮะเขาได้ใส่กัน 2 กองกองละ 5กองนี้ไปปกป้อง Gladiator นะ ไอกองนี้ไปปกป้องตรงนี้นะ จบครับผม นี่วิธีการใช้ Infiltrator ไปยืนขวาง หรือ เฮ้ย ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ปลอดภัยแล้ว ไม่มีตัว deep คุณเอาเนี่ย กองนี้วิ่งไป เก็บแต้มตามจุดครับผม ตามนั้นเลยฮะ เนี่ย Infiltrator กองละ 5 2 กองได้ใช้แน่ๆ ถัดมาครับ Lieutenant Infobot Armor มันเอาไว้ lead Infiltrator แต่เราไม่ใช้ Infiltrator 10 ตัว กติกามีอยู่ว่าถ้าคุณจะเป็น leader ให้ใครสักคนเนี่ย คุณต้องใส่กองนั้นเต็ม speed เต็ม max ถึงจะคุ้ม เช่น คุณจะใส่ กัปตันนำกองทัพ 10 ตัวเนี่ยคุ้ม แต่คุณเอากัปตันไปใส่กองทัพ 5 ตัวเนี่ยไม่คุ้ม คราวนี้พอเป็นไอเนี่ย leader เนี่ย Lieutenant lead 5 ตัว ไอเนี่ยแต้มมันอะเกือบเท่า 1 กองเลยนะ ผมจำแต้มไม่ได้แน่ๆเป๊ะๆอะแต่แต้มมัน คือ เราไม่ต้องการทำ damage อะ ไอที่ให้มา lethal hit เนี่ยมีก็ดี แต่ไม่มีก็ได้ ดังนั้นเนี่ย ไอเนี่ยเลยไม่ค่อยใส่กัน เขาได้ใช้เป็นไอ้นี่กันมากกว่า กองละ 5 2 กองจบ เพราะงั้นตัวนี้สะสมครับผม ผมก็มี ปึ๊บ ถัดไปครับ Suppressor ครับผม ตัวนี้คือเมื่อทำการยิง ใส่อะไรก็ตาม แล้วไอ้นี่มันยังไม่ตาย คือตัว Suppressor ผมเอา Suppressor ครับ โดดลงมา ยิงใส่เบลากอครับผมปัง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  มัน deep strike ได้นะ ลืมบอก อันนี้ deep strike ได้ แต่จะเดินไถก็ได้ครับผมมันเดิน 12 นิ้วอ่ะ เดินไกลนะ แล้วยิง 48 เนี่ยแบบ เฮ้ย 10 เดินปุ๊บ เนี่ย ระยะยิงเนี่ยโห 48 คือห่าง 60 นิ้วเนี่ยมันเดินทีนึงยิงถึงเลยนะฮะ จุดเด่นของมันคือว่า เมื่อมันยิงใครก็ตาม แล้วมันยังไม่ตายจน จบ turn หน้าของเราเนี่ย ไอตัวที่โดนยิงครับ-1 to hit มันคือยิงไม่เขายิงไม่แม่นอะเหมือนยิงกดอะยิงกดเข้าไปครับ ยิงกดเข้าไป แล้วแบบถ้าเป็นตัวสำคัญสำคัญเช่นอย่าง เขามีรถ เขามัน ไม่ได้บอกนะว่า ยิงกดได้เพราะ infantry มันบอกว่า select one enemy unit hit by one or more of those attack คือถ้าเกิดเอาเนี่ยยิงไปอ่ะ จนถึงตอนเริ่มต้น turn หน้า ถ้าไอเนี่ยยังไม่ตาย ศัตรูตัวนั้นเนี่ยครับ จะติดสถานะโดนกดดัน suppress ยิงกด ยิงถล่มอะไรพวกเนี้ย ทุกครั้งที่มันยิงศัตรูตัวนั้นทำการ ยิงหรือโจมตีก็ตาม ก็คือจะเป็น shooting หรือ fighting ก็ตามครับ-1 to hit คุณเอาไปยิงรถถังได้ คุณยิงแม่ทัพเขาก็ได้ คือต่อให้เขามีบอดี้การ์ดแต่มันเป็น unit เดียวกัน คุณยิงกดปุ๊บ อ่ะเฮ้ย แม่นน้อยลง ถ้าเขาไม่มีท่าบวกฮิต ก็คือ-1นะฮะ ค่อนข้างช่วยได้มากทีเดียว แต้มก็ไม่ได้แพงมาก 3 ตัว 95 แต้ม แต่ไม่ค่อยเห็นคนใช้กันครับ อันนี้พูดเลย คือถ้าเกิดต้องใส่ Suppressor 3 ตัวเนี่ย Suppressor มันเป็นตัวที่ช่วยให้คุณเล่นง่ายขึ้น แต่ Infiltrator เนี่ย มันเป็นตัวที่ทำให้คุณชนะได้ ต่างกันนะ คือ ถ้าเกิดคุณโดน deep มา คุณใช้ Infil ป้องกันได้ คุณอาจจะชนะไปเลย แต่ Suppressor แค่ทำให้เขาเนี่ย มีโอกาสยิงโดนเราน้อยลง เพราะ-1 to hit มันเก่ง ไม่เถียงว่ามันไม่เก่ง มันเก่ง แต่ว่ามันมีแต้มที่จำกัดตรงนั้นเขาเลยใส่ตัวอื่นซะมากกว่า แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ ย้ำอีกครั้งนะครับ ทุก unit ที่ผมพูดเนี่ย เล่นกับเพื่อนได้หมด อยากเล่นอะไรเล่นเลยแบบเฮ้ยผมชอบตัวนี้ผมเอาใช้ ได้หมดครับผม แต่ว่าถ้างานแข่งเนี่ยไม่ค่อยเห็นกันตัวเนี้ย ถัดมาครับ Eliminator Squad อันนี้แอบเห็น อันนี้แอบเห็นนะ แบบไม่ก็เหมือนเคยเจอบ้างนะ จุดเด่นของมันคือ มันยิง 36 นิ้วก็จริง แต่มันยิงแรงครับผม Strength 9ด้วย ตัวนี้คือตัวที่เอาไว้เพื่อ จัดการ unit สำคัญฝ่ายตรงข้ามที่เป็นพวกแม่ทัพ leader พวกนี้ฮะ อยู่ที่ว่า โอเค ถ้าเขามีบอดี้การ์ดนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่า ปืนของไอ้หน่วยนี้ครับ มันมี precision ครับผม อ่ะเขามีบอดี้การ์ดเยอะแยะไปหมดเลย แต่พอมี precision เนี่ย แปลว่าถ้าเกิดคุณทอย to wound แล้วโดน คือทอยปุ๊บอ่ะ wound ครับ เช่น ขอ3บวกอ่ะ3บวกครับผม คุณเลือกหัวหน้าเขาได้นะ เช่นเขาเอา leader ยืนกับลูกน้อง10ตัวเงี้ย เวลายิงนะครับ มันนับ toughness ลูกน้อง ดังนั้นเนี่ย ถ้าลูกน้อง toughness 4หัวหน้า toughness 7เงี้ย เอา6ก็ได้อะจะได้ไม่เวอร์ไป คุณทอย check to wound แล้วมันผ่าน คุณสามารถเอา damage เนี่ยไปลงหัวหน้าได้ leader เขาเนี่ยฮะ ไอตัวของ Bolt Sniper Rifle เนี่ย 36 นิ้ว ที่สำคัญคือว่าถ้าเกิดคุณอยู่เฉยๆ อยู่นิ่งๆ นะครับ ดูความสามารถนี้ Mark the target ครับผม ทุกครั้งที่ unit remain stationary คือไม่เคลื่อนไหวครับ จนถึง movement phase ข้างหน้าครับ อาวุธยิงไกลทุกอันของเรามี devastating wound แปลว่าถ้าเกิดคุณเล็งแล้ว เฮ้ย ไอตัวนี้ต้องยิง อันนี้ต้องยิง คุณเอาเนี่ย เลือกเลยว่าใช้อันไหน ถ้าเกิดเป็น Bolt Sniper Rifle เนี่ย คุณจะได้เรื่องของ Precision unit ในนี้ใส่ปืนที่2แบบ ถ้าเป็น Bolt Sniper Rifle เนี่ย มี Precision มี Heavy แต่ถ้าเกิดเป็น Large Fusil เนี่ย มีเป็น Heavy อย่างเดียวนะ ไม่มี Precision แล้วคุณคิดว่าจะเอาหน่วยนี้มาเพื่อปราบพวกแบบ Leader ของเขานะครับ ให้ติดเป็น Bolt Sniper Rifle นะครับ เพราะว่ามันสามารถที่จะเก็บ Leader ได้ง่ายขึ้น Strength 5เนี่ย พวกตัวลูกน้องที่เป็นตัวป้องกันของ พวก leader ทั่วไปเนี่ย ก็ toughness 5ประมาณนี้ 5 4 อะไรเงี้ย พวก leader อาจจะ toughness เยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดเจอกองใหญ่ๆ เช่น Custodes นี่ไม่นับนะ อันนั้นมัน toughness 6ครับ ก็ทอยยากหน่อย แต่ที่สำคัญครับ อย่าลืมว่าถ้าเราไม่เดิน แล้วศัตรูเข้าระยะ36 36 นิ้วของเราเนี่ย เรามี Devastating Wound นะ แปลว่าคุณทำ Mortal Wound ได้ อันนี้คือเรื่องที่ดีของมันนะฮะ ก็เลือกเอาว่าจะเอาแบบ Large Fusil ไม่เน้นยิงหัวหน้าครับ ยิงตัวทั่วไปเนี่ย แต่ Strength 9 กับ Bolt Sniper Rifle ครับผม เน้นยิงเก็บกองที่มี leader มา แต่ Strength 5 แล้วแต่ชอบเลยแต่ผมชอบไอ้นี่มากกว่า Large Fusil <laughs> มันยิงแรงดีอะไม่เน้นไม่แบบบางทีแบบตัวเก่งของเขาอะมันไม่ได้มาอยู่กับลูกน้องไง เช่นแบบ ตัว toughness 9เงี้ยเดินมาเดี่ยวๆตัวเดียวไม่มีลูกน้องเงี้ยแล้วเอานี่ยิงง่ายดี ติด Devastating Wound ก็ D6 นะครับ3ตัวก็3นัดนะฮะ ถ้าเกิดโดนหมดก็อาจจะมีเป็น10 damage ได้ อันนี้แล้วแต่ว่าดวงดีหรือเปล่า โอเคครับ ก็จบกันไปนะกับกล่องของ Vanguard Task Force ครับ ผมทำคลิปนี้วันอาทิตย์ตอนวันเที่ยงนะฮะ ยังไม่เห็นทางเพจหลักเนี่ยเขาให้เปิดให้ pre-order กัน แต่เราก็อยากจะบอกว่าถ้าคุณต้องการเก็บทุกโมเดลกล่องนี้คุ้ม แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเก็บแค่ Infiltrator เอาไว้ใช้งานในการแข่ง กล่องนี้ไม่คุ้มครับผม คือ ถ้าไม่ได้คิดจะทำไอ้กองเนี้ย Eliminator ไม่ต้องทำอยากเก็บ Suppressor ไม่อยากเก็บไอ้ตัวเนี้ย มูลค่ามันหายไปเยอะครับผม ถ้าอยากใช้กับตัวใช้งานจริงอะซื้อไอ้ Infiltrator แยกดีกว่า แต่ถ้าเกิดชอบทุกโมเดลผมชอบมากเลยผมอยากเก็บ Space Marine ให้ครบทุกโมเดลครับ ซื้อเถอะกล่องนี้ก็คุ้มอยู่ดี โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดยังไงขออภัยด้วย แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ brother.